เกียรติที่เคารพนะครับ พบและสัมผัสกับพระเอก ปุ่มทองคำ แห่งไมค์ทองคำซีซั่นสิบ ซีซั่นล่าสุดครับผู้ที่กดปุ่มทองคำนั้นคืออาจารย์โน้ตเชิญยิ้ม กดปุ่มนี้ให้กับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์
โอ้ คนนี้ฟังพี่อ่อนอ่อน พี่ขอวิงวอนฟังพี่บอกได้ ไหม พี่รักจริงไม่ยงเกี่ยวหญิงใด ห่วงห่วงดังดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยคำ
ฟังคารมของพี่ฉันพบยิ่งนักนี่เรื่องพระเอกนักรักน้องยังไม่อยากเจ็บช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องอันตรำถ้าโดนแล้วน้องไม่ลงคำกลัวจะช้ำพระชา
โอ้ แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนัก อยากจะถามจะทักสุดที่รักได้มันหมายเป็นคู่ชีวา เหมือนตารักยายเหมือนบ่าวรักนายแม้จะตายไม่ห่างตา
มีดาวก็ต้องมีเดือน ถ้าหากมีเดือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดรักกันเธอ
เหมือนที่หนาวรักบุษบา
เหมือนสีดายุคู่พระราม
และพร้อมด้วยนางเอกน้องแอ๋ม ชญาภา
ข้าสุมัญญา ขอรักแต่เธอเพียงผู้เดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามข้าสัญญาว่าข้าจะอยู่เคียงข้าง
ขอให้จริงอย่างนี้ตลอดไป
โอ้แม่คุณเป็นบุญของพี่นักอยากจะถามจะทักสุดที่รักได้มันหมายเป็นคู่ชีวาเหมือนตารักยายเหมือนบ่าวรักนายแม้จะตายไม่ห่างตา
ถ้าฟ้า มีดาวก็ต้องมีเดือน ถ้าหากมีเดือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนจะเด็ดรักกันเธอ
เหมือนที่หนาว รักบุษบา
เหมือนสีดา อยู่คู่ พระราม
นอนเยอะใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวทหารมาเห็นอย่ามาทำประเจิดซะแบบนี้
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวล ถ้าหากว่าพี่ได้กั้นแล้ว
เสมิงยา
พี่ก็คงต้องฆ่าตายด้วย เอ้า
เล่นอะไรระวังหน่อย
ทำไมอ่ะ
แฟนเขาหึง
แฟนไม่มีแอมไม่มีไม่มีแฟน
มี มี
ใครอ่ะ
กูนี่ไง
ขยันตัดชุดก็ด้วยนะ
อ้าว
โอ้โหปีนี้ใส่เสื้อกั๊กเลยเหรอ
กักผมดิ
ตัดไม่ห่วง
จะบ้าเลยไง
ไม่ห่วงคอตัวเองเลยคอก็ไม่ค่อยจะมี
เมื่อกี้กูส่องกระจกเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเต่าโผล่หัวมาไง บ้าดิถวายบังคมพระองค์หญิง
เสียงใครใครใครเป็นไรอ่ะ
ทำความเคารพท่านพี่ด้วย
เดี๋ยวลงไปจูบซะเลยปะโถ
ถวายบังคมองค์หญิงด้วยพี่
เจริญ